ดีค่ะสงกรานต์ไปแล้วไปเที่ยวกันมาเป็นไงบ้างจ๊ะวันนี้นะ เราจะพามาพบกับบรรยากาศในการปล่อยรถหลังสงกรานต์นั่นเองนะคะ เอ็น เค มีปล่อยรถทุกวันนะคะ ช่วงสงกรานต์ใครบอกที่อื่นปิด เอ็น เค ไม่ปิดนะคะ ลูกค้าแน่นอย่างนี้เลยนะคะ จับเต็มเคสมามากกว่าเกือบ ยี่สิบ เคสนะคะ บอกได้เลยว่าโอ้โห เอ็น เค โคตรปัง ลูกค้าท่านใดที่กำลังสนใจมองรถอยู่อยากได้รถกับ เอ็น เค มหาชัยนะคะ ไม่ว่าจะอาชีพอะไร ลูกค้า inbox ทักมาก่อนได้เลยนะคะ ทาง เอ็น เค จะมีพี่เซลล์นะคะ คอยตอบและให้คำแนะนำกับลูกค้านะคะ นี้นะคะเรามีปล่อยรถกันสองคันนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นมิตซูบิชิไททันนะคะ ไททันปี สองพันสิบสาม นั่นเองนะคะ ลงแม็กเข่ากว้างแบบนี้กันไปเลยนะคะ นี่นะคะจะเป็นนิสสันนะคะ ตัวนี้จะเป็นนิสสันนาวาร่านะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว สี่ ประตูนั่นเองนะคะ แม็ก standard เดิมๆบรรยากาศในการปล่อยรถของเรา บอกได้เลยขนาดเปิดงานแค่วันสองวันแรกนะ เราก็มีปล่อยแล้วลูกค้าลองคิดดูว่า เอ็น เค ไม่มีหยุดไม่มีพักนะคะ <laughs> ขนาดตะเลิกก็ทำงานนะจ๊ะ บอกได้เลย เข้ามาดูมาช็อปกันก่อนได้นะคะ ท่านใดนะคะไม่สะดวกมานะคะบอกบอกได้เลย เรามีทีมงานวิ่งเต็นท์ให้ถึงที่ โดยไม่ต้องเสียการจองล่วงหน้านะคะ จะอยู่จังหวัดไหนสาขาไหนเราวิ่งเต็นท์ให้หมดเลยค่ะอ่าในส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายเรามี support ให้ลูกค้าอยู่แล้วนะคะ ไม่สะดวกมารับรถเราก็มีทีมงานส่งรถเช่นกันนะคะสวัสดีค่ะคุณพี่สวัสดีค่ะวันนี้มารับรถรุ่นอะไรคะ
มิซูไททันค่ะ
สีน้ำตาลน่ะเหรอชอบไหมถูกใจไหม
ค่ะ ชอบค่ะ
อืมมาจากที่ไหนคะเนี่ย
อ้อมน้อยใช่ค่ะ
โอ้ได้โปรโมชั่นอะไรไปบ้างอะ ได้โปรโมชั่นเต็มเลยใช่ปะเออเยอะเลยใช่ไหมอ่าโอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เราพามาดูกระบะกันดีกว่านะคะจะเป็น All New นะคะ All New สี่ประตูปี สองพันสิบสี่ นะคะ บอกได้เลยว่าตัวนี้นะคะ ลูกค้าเครดิตดีนะคะก็เอเอรับเงินสดเหลือกลับบ้านไปเลยเป็นแสนเลยนะคะคันนี้นะอ่าส่วนคันนี้นะคะจะเป็น Isuzu นะคะ Isuzu Highlander ปี สองพันสิบเอ็ด นั่นเองนะ ตัวนี้รถสวย รถดี รถเด่นมากนะคะ รถเดิมทั้งคันเลยคันนี้นะ standard มากๆเลยนะคะ เชฟเครื่องเสียงที่เราโปรโมทไปนะคะ ตัวนี้ ตอนนี้ถ้าลูกค้าสกอร์ A นะคะ บอกได้เลยว่าออกรถจบศูนย์บาทแน่นอนนะคะเผลอๆมีตังค์เหลือกลับบ้านด้วยนะคะลูกค้ารับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมนะคะ ทางบริษัทโอนเงินให้นะคะ ตัวนี้นะ สามารถออกรถจบออกรถศูนย์บาทได้เหมือนกันนะคะส่วนลูกค้าที่มีเครดิตนะคะ ไม่ว่าอาชีพค้าขายรับเหมา มีเครดิตก็ออกรถศูนย์บาทเช่นกันค่ะ ตัวนี้นะ เป็นรถปี สองพันสิบสี่ นั่นเองนะคะมิตซูบิชิไททันปี สองพันสิบสี่ ลงแม็กก้านยกแบบนี้ให้แล้วนะแม็กทีอีก้านยกกันไปเลยนะ ตัวนี้รถสวยมากนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ inbox เข้ามาได้เลย น่าจะเป็นปี สองพันสิบ ลงแม็กซิ่งเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ไฟข้าวหลามตัดกำลังฮิตลูกค้าท่านใดที่สนใจนะ มาทำเรื่องกับ เอ็น เค รอไว้ได้เลยค่ะ ผ่านแล้วค่อยเลือกรถที่หลังก็ได้ ใครที่บอกว่าผมเอออยากมีรถสักคันนึงแต่ไม่รู้ว่า จะออกรถอะไรยังคิดไม่ออกนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูพาไปชมนะคะทำเรื่องเครดิตให้ผ่านก่อนแล้วเลือกรถที่หลังได้นะคะ เพราะ เอ็น เค มหาชัยของเรานะคะ วิธีการทำงานของเราง่ายมากๆนะคะ ทั้งง่ายไม่มัดมือชกไม่รัดกุมลูกค้าอย่างแน่นอนนะคะ เอาทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกค้าเป็นคนเลือกแล้วสบายใจที่สุดนะคะ ลูกค้าก็ตอบโจทย์คันไหนก็เอาคันนั้นนะคะ ลูกค้าที่อยู่ไกลนะคะส่งตรวจสอบเครดิตก่อนได้นะคะ ให้เราวิ่งเตรียมตรวจสอบเครดิตได้ผ่านแล้ว ยื่นคันไหนส่งอนุมัติไปก่อนแล้วผ่านแล้วค่อยมาเลือกรถที่หลังนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาสำหรับคนอยู่ไกลนะจ๊ะ Mazda บี ที นะคะ ตัวนี้นะ ตอนเดียวนะคะ เป็นล้อกระทะ ใครที่ชอบบรรทุกนะคะ แนะนำตัวนี้นะ ราคาส่งเพียง ห้าพัน กว่าบาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีๆอยู่ประมาณ สี่พัน ปลายเองนะคะ ตัวนี้นะ ราคา สองแสน กว่าเท่านั้นเองนะอ่าหรือใครอยากจะได้เป็นตู้นะคะสี่ล้อใหญ่ไม่ติดเวลาเราก็มีนะคะ เอ็น เค เรามีขายทุกอย่างนะจ๊ะนี่ตอนเดียว All New ตู้ทึบนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะ ตัวนี้เครื่อง สามพัน นะ ยอดล้นทะลุฟรีดาวน์ทุกกรณีนะคะคันนี้นะไททันตัวนี้คันนะคะ ที่เป็นตอนเดียวนะคะ ตอนเดียวเรามีให้เลือกเยอะมีก็แชมป์ไททันแล้วก็มาด้านะคะอ่าแล้วก็อีซูซุนะคะ มีเกือบทุกแบรนด์เลยที่เป็นตอนเดียวนะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารีโวอยู่อย่าเสียใจนะคะ คันข้อที่เพิ่งขายไปแล้วเดี๋ยวเราจะกำลังซื้อเข้ามาให้อีกนะคะ ใครที่สนใจรีโวตัวนั้นคนถามเข้ามาเยอะนะคะ เข้ามาทำเรื่องก่อนได้เลยนะคะ เพราะว่ารถมาปุ๊บเราจะได้จับโยกทำเรื่องเปลี่ยนแล้วก็ทำรถเสร็จปุ๊บรับรถได้เลยนะคะ มาทำเรื่องรอไว้ได้เลยท่านใดที่สนใจนะ ส่วนคันนี้นะคะ ลูกค้าที่บอกว่าอยากหาค่างวดส่งประมาณ ห้าพัน ไม่เกิน ห้าพัน นะคะ แนะนำเป็นคันนี้นะคะ คันนี้จะเป็นฟอร์ดนะคะ คันนี้นะคะที่สามารถเปิดแคปได้เป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด นั่นเองนะคะ ราคาเพียง สองแสน ต้นๆเท่านั้นนะคะนั้นเปิดแคปได้รถขับดีเครื่องเดิมนะคะ เครื่องเดิมสีเดิมนะคะ บอกได้เลยว่าอย่างนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเชฟสีขาวนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะ inbox เข้ามาเลยเชฟเรามีเยอะมาก แล้วเราก็กำลังทยอยซื้อเข้ามาอีกนะคะส่วนลูกค้าท่านใดที่ว่ามองเป็นเชฟสี่ประตูไว้นะ อย่าเสียใจนะคะ เรากำลังซื้อเข้านะคะ บอกได้เลยว่าตุนหนักมากตอนนี้นะนี่จะเป็น All New ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันไปเลยทีเดียว จะส่งประมาณ แปดถึงเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ Mazda บี ที Pro ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองดูรถส่งค่างวดไม่เกิน เจ็ดพัน กว่าถึง แปดพัน ไม่เกิน แปดพัน คันนี้รับไปเลยจ้ะ คันนี้รับไปเลยจ้ะ ลูกค้าเครดิตดีทำโปรดอกเบี้ยพิเศษค่างวดลดลงมาอีกนะจ๊ะ ใครที่บอกว่าอยากได้วีโก้จะเปิดแคปได้ตัวนี้เลยแนะนำเลยนะจ๊ะ ราคาเบาๆสบายกระเป๋าแน่นอนฟอร์ดนะคะ ฟอร์ดที่มันดูแข็งแรงนะคะอ่าแข็งแรงมากว่าจะเป็นช่วงล่างนะคะ และดูบึกบึนนะคะ ต้องเป็นฟอร์ดตัวนี้เลยนะคะ Ford Ranger ตัวนี้เลยนะคะ เปิด cab ได้เหมือนกันนะ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองนะจ๊ะ X Series ตัวนี้นะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ ตัวนี้นะคะ รถเดิมรถบ้านรถสวยโคตรสวยเลยตัวนี้เป็น X Series แท้นะคะ X Series แท้ออกรถจบออกรถศูนย์บาทกันไปเลยทีเดียว พร้อมแถมโปรโมชั่นกลับบ้านกันไปเลยจากคันนี้ Isuzu Highlander ปี สองพันสิบสองนั่นเองตัวนี้จะเป็นเครื่อง สามพัน นะคะ ลูกค้าท่านไหนกำลังมองเครื่อง สามพัน อยู่ แนะนำคันนี้เลยนะคะ ตัวนี้มีกล้องหลังให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มากับตัวรุ่นเลยจ้า โอ้โตโยต้า Hilux นะคะ Hilux Hilux Vigo เป็นตัว Prerunner นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะ เป็นจมูกโด่งโด่งมาให้พร้อมเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้สีดำดุนะคะดำดุเครื่องเดิมๆนะคะรถเดิมๆนะ ได้โฉมใหม่ขึ้นมาอีกก็จะเป็นตัวนี้นะคะสี่ประตูรีโวนั่นเองนะตัวนี้ตัวนี้เป็นตัว E นะคะอ่าพอมาแม็กหูแม็กสวยมากนะคะ มาพร้อมกับแม็ก แม็กซิ่งยางใหญ่กันไปเลยนะคะใครที่อยากบอกว่าชอบเบาะที่ดูดุดันบึกบึนนะคะ แข็งแรงทนทานตัวนี้นะคะ ออปชั่นเต็มมากๆนะคะมาพร้อมกับซุ้มล้อล้อแม็กซุ้มล้องวงช้าง นี่นะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งจมูกเลย roll bar มาพร้อมแข็งแรงทนทานนะคะโหใครที่ชอบสายลุยนะคะ แนะนำคันนี้ได้เลยนะคะจบทีเดียวเลยนะคะ มาพร้อมกับชุดลากด้านหลังนะคะ ชุดแต่งอย่างเดียวหมดไปเป็นแสนนะคะ ชุดแต่งอย่างเดียวแถมไปเกือบแสนนะคะ ตัวนี้นะอ่ายังไม่รวมโปรโมชั่นกับทางเต็นท์ที่จะต้องให้กับ ลูกค้าอีกนะคะบรรยากาศงานปล่อยรถนะคะอ่าพี่พี่เซลก็จะมีการทำวิดีโอนะคะวิดีโอนะคะให้ลูกค้าดูเลยนะคะวิดีโอเราเนี่ยนะคะ ไม่ได้ make ไม่ได้ fake คือเป็นวิดีโอแบบ real ๆกันแบบนี้เลยนะ ขอฝากเนื้อฝากตัวนะคะ ฝาก เอ็น เค มหาชัยสาขาท่าจีน ตรงนู้นนะคะ อยู่ติดกับปั๊มปตทแล้วก็สาขาเอกชัยที่อยู่ตรงนี้ ที่ว่าเยื้องๆกับศูนย์มิตซูชัยพรป้ายแดงนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะมาหาเราได้ตลอดทั้งสองสาขาเลยนะคะ ถ้าไม่รู้ว่าจะมายังไง เข้าไปที่เพจนะคะ เพจจะมี location มาหรือไม่ก็โทรหาเบอร์ตามเพจได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีพี่ๆส่ง location ให้ลูกค้าอีกต่างหากนะคะ อยากเข้ามาเวลาไหนนะคะ เอาที่ลูกค้าสะดวกนะ สามารถนัดวันและเวลาได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ เอ็น เค มหาชัยขอฝากเนื้อฝากตัว แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดตามนะคะ แล้วก็แนะนำเพื่อนๆเข้ามาซื้อรถที่ เอ็น เค นะคะ วันนี้น้องเล็กขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ